สวัสดีค่ะ อาจารย์ภัทราภรณ์กิจผลเจริญนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาใช้ทฤษฎีที่เราเรียนไปเรื่องของสัดส่วนของประชากรสองกลุ่มนะคะ ว่าจะนำมาใช้กับโจทย์ตัวอย่างได้หรือไม่ เราไปดูโจทย์แรกกันเลยค่ะ โจทย์แรกนะคะบอกว่าผู้จัดการฝ่ายผลิตนะคะ ของโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ ต้องการที่จะ ประเมินผลเครื่องจักรที่ใช้อยู่สองแห่งคือโรงงานที่หนึ่งและโรงงานที่สอง โดยพิจารณาจากผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ซึ่งโรงงานทั้งสองผลิตได้นะคะ จากการสุ่มตัวอย่างโรงงานที่หนึ่งมา สี่ร้อย ชิ้น นี่ก็คือค่า เอ็น หนึ่ง นะคะ เขาบอกว่าทั้งสองโรงงานเนี่ยเท่ากันแห่งละ สี่ร้อย ชิ้น ก็ได้เป็น เอ็น หนึ่ง เท่ากับ เอ็น สอง เท่ากับ สี่ร้อย นะคะ พบว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานจากโรงงานที่หนึ่งเป็นร้อยละ แปด แล้วก็โรงงานที่สองเป็นร้อยละหก แสดงว่าตัวนี้มาจากกลุ่มตัวอย่างจะต้องเป็น พี เอช หนึ่ง และ พี เอช สอง นั่นเองนะคะ คำถามก็คือจงประมาณผลต่างระหว่างสัดส่วน ของผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานของโรงงานที่หนึ่งและสอง จงประมาณผลต่างระหว่างสัดส่วนก็เป็น พี หนึ่ง ลบ พี สอง เวลาประมาณเราประมาณประชากรนะคะ เพราะนั้นเราจะประมาณ พี หนึ่ง ลบ พี สอง จะไม่ประมาณ พี เอช หนึ่ง ลบ พี เอช สอง เพราะเราทราบอยู่แล้วเนาะว่า พี เอช หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ พี เอช สอง เท่ากับเท่าไหร่ไม่ต้องทำการประมาณนะคะ ที่ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่า หนึ่ง ลบ อัลฟาเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า และอัลฟาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งในตัวนี้เราก็พบว่ามันเป็นเรื่องของการประมาณค่าแน่นอน แล้วก็เป็นของสองกลุ่ม ก็มีสูตรที่ใช้สูตรเดียวก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ จากในสูตรเราจะพบว่าสิ่งที่เรายังไม่ทราบมีอะไรบ้าง พี เอช หนึ่ง กับ พี เอช สอง ทราบแล้วนะคะ เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด กับ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ Z Z ที่ อัลฟาส่วนสอง ยังไม่ทราบเราก็ไปทำการเปิด Z นะคะ ที่ อัลฟาส่วนสอง นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ Z ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เพราะ อัลฟาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ ก็มีค่าเป็น หนึ่งจุดเก้าหก นะคะ ครูเปิดให้ดูหลายหนแล้วจำกันได้หรือยังเอ่ยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกสักทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นค่า Z ที่ หนึ่งจุดเก้าหก นะคะ มีค่า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถแทนค่าได้นะคะว่าเรามีค่า พี หนึ่ง นะคะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะเพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง ก็เป็น หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด ได้ ศูนย์จุดเก้าสอง นะคะแล้วก็ พี เอช สอง ได้ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ คิว เอช สอง ก็เป็น ศูนย์จุดเก้าสี่ นั่นเองนะคะนำทุกอย่างไปแทนค่าในสูตรตัวนี้นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะซึ่ง เอ็น หนึ่ง ก็คือ สี่ร้อย แล้วก็ เอ็น สอง คือ สี่ร้อย นะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นตัวแรกนะคะลบกันได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะตัวด้านหลังนะคะทำการคูณกันออกมาก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า นะคะเพราะฉะนั้นค่าความแตกต่างนะคะของสัดส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานของโรงงานที่หนึ่งนะคะ กับโรงงานที่สองตัวแรกก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า ก็คือลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะคะและตัวที่มีค่ามากก็คือเอามาบวกกันก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า นั่นเองนะคะ อ่าซึ่งตัวนี้มีความหมายว่าอย่างไรก็จะมีความหมายว่า มีค่าทั้งลบและบวกมันเป็นค่าผลต่างนะคะของสัดส่วนผลต่างมีค่าเป็นลบก็แสดงว่า สัดส่วนของกลุ่มที่หนึ่งมีค่าน้อยกว่ากลุ่มที่สองนะคะแล้วก็ผลต่างมีค่าเป็นบวกก็คือสัดส่วนของกลุ่มที่ หนึ่งมีค่ามากกว่าของกลุ่มที่สองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้อนี้ก็จะได้ว่าผลต่างของโรงงานที่หนึ่งเนี่ยนะคะแตกต่างจากโรงงานที่สองโดยที่โรงงานที่หนึ่งเนี่ยมีค่าต่ำกว่าโรงงานที่สองอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า จนถึงโรงงานที่สองมากกว่าโรงงานที่หนึ่งอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า นั่นเองนะคะ ทีนี้จากโจทย์เดียวกันนะคะครูจะเปลี่ยนคำถามใหม่เป็นตัวนี้นะคะ อยากทราบว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานทั้งสองโรงทั้งจากโรงงานทั้งสองแห่งนี้มีค่าพอๆกันจริงหรือไม่ ถามว่ามีค่าพอๆกันก็คือถามว่ามันมีค่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันนั่นเองใช่ไหมคะเวลาถามก็เช่นเดิมคือถามประชากรนะคะก็ถามว่า พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง หรือไม่นะคะโดยที่เราก็สามารถตั้งสมมุติฐานได้เป็น พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง เพราะว่าสมมุติฐานหลักต้องมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ด้วยเสมอนะคะ และสมมุติฐานทางเลือกหรือสมมุติฐานรองก็เป็น พี หนึ่ง ไม่เท่ากับ พี สอง ทีนี้มันเป็นเรื่องของผลต่างสองกลุ่มนะคะในสูตรเนี่ยมันจะต้องมีการเอา พี หนึ่ง ลบ พี สอง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถตั้งสมมุติฐานอีกแบบได้อีกแบบหนึ่งนะคะสมมุติฐานหลักก็ได้เป็น พี หนึ่ง ลบ พี สอง ถ้ามันเท่ากันลบกันก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะถ้ามันไม่เท่ากันลบกันก็มีค่าไม่เท่ากับศูนย์เมื่อเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่ามันเข้าในกรณีที่ ค่าคงที่ของการลบกันเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์สูตรที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะอ่าเพราะว่าถ้าเป็นกรณีที่ c ไม่เท่ากับศูนย์จะเป็นอีกสูตรหนึ่งใช่ไหมคะตัวนี้เป็นสูตรที่ c เท่ากับศูนย์ก็จะได้ตัวนี้นะคะซึ่งในสูตรนี้เราจะต้องมีการคำนวณค่าใหม่ตัวหนึ่งก็คือค่า p hat นั่นเองนะคะซึ่ง p hat เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง นะคะแล้วก็หารด้วย เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง นะคะอ่าทีนี้เราทราบว่าจากโจทย์มีค่า p hat หนึ่ง เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะ p hat ศูนย์ เอ้ย p hat สอง เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก เพราะฉะนั้นเราลองมาหา เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ n เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ สอง กันนะคะ จากสูตรที่ว่า p hat เท่ากับ x ส่วน n นะคะเพราะฉะนั้น p hat หนึ่ง เราเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะ เอ็กซ์ หนึ่ง ไม่ทราบค่า เอ็น หนึ่ง นะคะเป็น สี่ร้อย นะคะเราก็ย้ายข้างนะคะเราก็จะได้ค่า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ สามสิบสอง นะคะค่า เอ็กซ์ สอง ก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะค่า เอ็กซ์ สอง นั้นมาจาก p hat สอง คือ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะเพราะฉะนั้น เอ็กซ์ สอง ก็จะได้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจากตัวนี้เมื่อเราไปแทนค่าในค่า p hat นะคะเราก็จะได้ p hat ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะเพราะว่า p hat ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง คือ สามสิบสอง บวก เอ็กซ์ สอง คือ ยี่สิบสี่ หารด้วย เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง นะคะซึ่ง เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง มีค่า สี่ร้อย ทั้งคู่จึงได้เท่ากับ แปดร้อย นะคะเมื่อได้ p hat ออกมาก็สามารถหาค่า q hat ได้ด้วยนะคะก็คือ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะได้ออกมา ศูนย์จุดเก้าสาม นะคะครูก็เอาทุกอย่างไปแทนค่าในสูตรของ z นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่า z เป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองค่ะซึ่งในการทดสอบสมมติฐานตอนนี้เราก็ทำเสร็จไปสองขั้นแล้วนะคะคือขั้นแรกในการตั้งสมมติฐานขั้นที่สองคือหาตัวสถิติทดสอบทีนี้เรามาดูขั้นต่อไปกันเลยค่ะนะคะก็จากขั้นแรกที่เราตั้งว่าสมมุติฐานเนี่ยเท่ากับเท่านี้นะคะ p hat p หนึ่ง ลบ p สอง เท่ากับศูนย์นะคะครูก็จะวงเล็บไปด้วยตรงที่เป็นตัวที่เป็นคำพูดที่เข้าใจได้ง่ายเพราะตรงนี้ก็นำมาจากโจทย์นะคะว่าอยากทราบผลิตภัณฑ์ทั้งสองเนี่ยนะคะไม่ได้มาตรฐานมีค่าพอๆกันหรือเปล่าซึ่งตัวนี้จะมีประโยชน์ในการสรุปผลอย่างยิ่งเลยนะคะเวลาที่เรายอมรับหรือปฏิเสธสมมติฐานหลักเราก็สามารถนำประโยชน์นี้มาตอบได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นสมมติฐานรองก็เป็น พี หนึ่ง ไม่เท่ากับ พี สอง หรือ พี หนึ่ง ลบ พี สอง ไม่เท่ากับศูนย์ก็แสดงว่ามีค่านะคะไม่ได้มีค่าพอๆกันนั่นเองนะคะจากนั้นเราก็จะมาสู่ขั้นต่อไปคือการหาบริเวณวิกฤตการตั้งสมมติฐานรองเป็นไม่เท่ากับนะคะบริเวณวิกฤตก็จะมีสองฝั่งนะคะต้องเอาแอลฟาที่เรามีคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หารสองซะก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเปิด Z ที่แอลฟา ศู ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะคะ ไปเปิด Z ที่ อัลฟา ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ตัวนี้เปิดหลายหลายรอบแล้วเนาะ ก็จะได้ค่าเป็น หนึ่งจุดเก้าหก นะคะ เพราะฉะนั้นตัวจุดวิกฤตเราก็จะมีค่าด้านขวามือเป็น หนึ่งจุดเก้าหก ส่วนด้านซ้ายมือจะต้องมีค่าเป็นลบนะคะ ได้ลบ หนึ่งจุดเก้าหก เพราะว่าจุดสมมาตรของ กราฟการแจกแจงปกติมาตรฐานเนี่ยจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นเราก็เอาค่าที่เราคำนวณได้เมื่อสักครู่นี้คือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นำมาเปรียบเทียบนะคะ กับตารางที่เราไอ้กับรูปกราฟที่เรามีตรงนี้นะคะ อ่าเราก็จะได้ว่าเราจะปฏิเสธสมมุติฐานหลักเมื่อ Z ของเรานะคะ มีค่ามากกว่า หนึ่งจุดเก้าหก ก็คือพื้นที่ด้านนี้ หรือมีค่าน้อยกว่า ลบ หนึ่งจุดเก้าหก ก็คือพื้นที่ด้านนี้นั่นเอง แต่ว่าค่า Z ของเรานั้นมีค่า หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งตกอยู่ในบริเวณตรงกลางนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จึงยอมรับสมมุติฐานหลักนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาสรุปเราก็จะเอาประโยคที่เราเขียนในสมมติฐานหลักนี่แหละมาสรุปนะคะ เราก็จะได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานจากโรงงานทั้งสองแห่งนั้นมีค่าพอๆกันที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองค่ะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เห็นไหมคะว่าใช้งานไม่ยากเลยเนาะ ก็เราค่อยๆอ่าน เวลาเราเจอโจทย์เนี่ยค่อยๆอ่านมาทีละขั้นว่าโจทย์ข้อนั้นเนี่ยนะคะ ต้องเริ่มอยากจะเริ่มจากตรงคำถามก่อนว่าเขาเป็นการประมาณค่าหรือทดสอบสมมติฐานนะคะ จากนั้นเราก็ดูว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะคะ อย่างตัวนี้เป็นเรื่องของร้อยละ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของสัดส่วน แล้วเราก็จะได้เลือกตัวสถิติทดสอบได้ถูกต้องนะคะ ซึ่งขั้นตอนของการทดสอบสมมติฐานก็จะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างเยอะมากกว่าการประมาณค่าเล็กน้อยนะคะ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะคะ ครูก็จะขอหยุดคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ ในคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอย่างค่อนข้างพิเศษ เพราะว่าเป็นการรวมกันนะคะ จากหลายๆ หลายๆกรณีนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของสัดส่วนเหมือนกันนะคะ แต่มันจะยาวนะคะ ครูขอตัดเป็นอีกคลิปนึงละกันนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ